ผมโดนช่างโกงครับทุกคน ฟังไม่ผิดครับ ผมโดนช่างประจำโกงครับ สวัสดีครับผมบูมจากพี่หมีขายคอนโดนะครับ วันนี้บอกเลยว่าเป็นเรื่องที่ไม่ค่อยอยากจะทำคอนเทนต์ทำคลิปเลยนะครับ ช่างประจำโกงให้แล้วนะครับ ผมบอกเลยว่านี่คือช่างประจำของผมนะครับ ที่ทำให้ผมทำงานด้วยกันมากว่า 2 ปีกว่านะครับ แล้วก็บอกเลยว่าทำทุกห้องขายออกได้ดีมีคุณภาพนะครับ แต่แล้ววันนี้ก็มาถึงครับ โดนโกงจนได้ครับทุกคน อย่างที่กล่าวไปครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ห้องปาร์คเพลินจิตนะครับ ซึ่งเป็นห้องของงานลูกค้าจ้างด้วยนะครับ ซึ่งเป็นห้องลูกค้าจ้างนี่คือแล้วช่างมาโกงห้องลูกค้าที่ผมบอกเลยว่าพีคสุดๆครับผม ซึ่งมี reflect ที่ช่างไม่ได้เก็บเยอะมากๆนะครับ แต่ว่าช่างทำเสร็จไปประมาณ 50-60% นะครับ แต่ว่าทำไม่ได้เนียบนะทุกคน ซึ่งงานนี้มันพีคตรงที่ว่ามันมีงานพื้นครับ เดี๋ยวผมไปดูงานพื้นกันคนเรียวมาก คือพื้นห้องนี้ผมสั่งเป็นก้างปลาอันนี้คือพื้นใหม่ที่ผมต้องให้ช่างชุดใหม่เข้ามาทำพื้นนะครับ ผมบอกเลยว่าช่างชุดนี้พื้นดีมากนะครับ แต่ช่างชุดเก่าผมนะครับ คิดเห็นว่าเป็นช่างประจำนะ คิดบวกราคาพื้นมาตึงมือมากนะครับ ซึ่งปูไม่เสร็จนะครับ ผมแล้วใช้ต่อไม่ได้ทุกคน ผลเลยออกมาเป็นแบบนี้ครับ และอันนี้นะครับคือพื้นนะครับที่ช่างเก่านะครับทำไว้ไม่เสร็จนะครับ สรุปใช้ไม่ได้นะคนปูผิดด้านด้วยนะ เราสั่งแบบก้างปลาเราต้องรื้อถอนใหม่เนี่ย ซึ่งไอ้ค่าต้นทุนพื้นเนี่ยทุกคนก็น่าจะรู้อยู่นะครับว่า ถ้ามีพื้นซ่อมพื้นเนี่ยไม่ค่อยอยากจะทำนะแต่ว่าโดนไปเยอะทุกคนเรียกเลยว่าห้องนี้เข้าเนื้อสุดๆเลยนะครับ ต่อมาครับเป็นในเรื่องของงานสีทุกคนนี่ทุกคนดูเห็นชัดไหมนี่งานสีนะครับ อันนี้คือเหมือนมาวิจารณ์ตัวเองนะครับเพิ่งเราบอกเลยว่าเราก็ไม่ได้เป็นคนเก่งนะมีข้อผิดพลาด แต่เดี๋ยวเรานัดช่างประจำอีกชุดหนึ่งของเรานะครับ มาแก้ไขให้แล้วนะครับ สัปดาห์หน้าเดี๋ยวจะมาดูงานกันนะครับ ผม reflect ตู้นะครับที่ทำไม่เสร็จ อันนี้ผมบอกเลยว่าชุดแรกนะครับ มาแก้ผมชุดแรกอะทำแบบแย่ไปแล้วนะครับ ชุด 2 ต้องรีบเข้ามาเร่งด่วนนะครับ อันนี้ยังไม่เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวต้องมาใส่สกรูนะ คือชุดแรกทำไว้หนักจริงทุกคน อันนี้สปอตไลท์ก็ยังไม่ได้ใส่นะครับ อันนี้มาถ่ายวิจารณ์ตัวเองให้ทุกคนดูนะครับ ผมว่าเราก็มีความผิดพลาดกันเหมือนกันนะครับ ไม่ได้จะเก่งอย่างเดียวนะครับ แต่โดยรวมห้องนี้ผมว่าออกแบบมาแบบ mood ดีอะไรเริ่มดีสวยแล้วนะครับ ผิดที่ว่าช่างไม่ได้เก็บ reflect แค่นั้นเองนะครับเนี่ยครับทุกคนเราจะได้เห็น reflect แบบทั่วไปเลยนะผมพามาทุกคนดูครับเนี่ยอันนี้คือรอยด่างเห็นชัดมากนะครับ ถ้าเป็นแต่ก่อนอ่ะจะไม่มีเรื่องพวกนี้เลยนะครับ แต่ว่าเราจ้างช่างอีกชุดแล้วนะครับ ให้เขามาแก้ไขใหม่ให้ ซึ่งเป็นปัญหาที่ไม่คิดว่าตัวเองจะเจอเหมือนกันนะครับ นี่คือสภาพของพี่หมีขายคอนโดที่แบบว่าเรียวๆเหมือนกันนะครับ ไม่ใช่ว่าจะขายเก่งขายโหดอย่างเดียวนะครับ คือต้องมีปัญหาที่ต้องเจอเหมือนกันนะครับ ซึ่งวันหนึ่งคิดไว้แล้วเราต้องเจอปัญหานี้นะครับ แต่ว่าไม่คิดว่ามันจะมาเร็วแล้วก็เป็นกับช่างประจำที่เราใช้ประจำนะครับ ก็บอกเลยว่า หนักหน่วงอยู่ครับมาดูส่วนที่ไม่เรียบร้อยของห้องน้ำกันบ้างนะครับห้องน้ำนี่คือเรายังไม่คลีนนะทุกคนอันดับแรกคือนี่เลยครับเขาไม่ได้ใส่ไอ้ฝาไฟให้นะคือช่างมันถอดมาอย่างเดียวนะครับผมอันนี้เราก็เดี๋ยวแก้ไขครับเดี๋ยวช่างชุดใหม่จะมาแก้ไขให้ครับพร้อมเก็บสีตรงนี้เนาะ ห้องน้ำเราไม่ได้ยุ่งอะไรกับตัวโครงสร้างนะครับรอยสติกเกอร์เราก็ยังไม่ได้ลอกนะนี่เราต้องลอกนะอันนี้ไม่ต้องห่วงครับเราจะมาเก็บ reflect ห้องให้อย่างดีนะครับส่วนอันนี้โครงสร้างเดิมดีอยู่แล้วนะครับเจ้าของไม่ได้เปลี่ยนอะไรนะแค่ยาแนวเพิ่มเติมนิดหน่อยแล้วก็เดี๋ยวแม่บ้านเข้านะครับ ลักษณะงานห้องน้ำก็จะประมาณนี้นะครับโชคดีที่เคสนี้ห้องน้ำไม่ได้หนักถึงหนักมากนะก็พอจะแก้ได้อยู่นะครับประมาณนี้ในส่วนห้องน้ำนะครับในส่วนแก้ของห้องนอนนะครับผมบอกเลยว่าค่อนข้างจะเยอะอยู่นะครับ แต่ว่าตอนนี้ห้องนอนเริ่มกลับมาเป็นรูปเป็นร่างแล้วนะเดี๋ยวผมถ่ายให้ทุกคนดูนะครับเราจะฟลิปกล้องไปพร้อมกันนะครับอันนี้น้องพัดนะครับก็เริ่มเข้ามาตกแต่งแล้วครับ ส่วนของห้องนอนที่มีความผิดพลาดนะครับก็สีเลยอันดับแรกคือถ้ามองจากกล้องยังเห็นเลยครับ มันจะเป็นด่างนะทุกคนจริงๆพี่หมีไม่เคยทำสีด่างขนาดนี้มาก่อนนะครับอันนี้คือนายช่างนี้นะครับต้องกลับมาแก้อีกรอบอย่างแน่นอนนะครับ แล้วก็มีพวกเนี่ยครับคราบบวมสีอันนี้คือรู้เลยว่าไม่ได้สกิมงานนะครับเราก็ถ่ายให้ทุกคนดูเห็นถึงความผิดพลาดเลยนะว่าเบื้องหลังเป็นยังไงมันเลียวมากนะครับแล้วก็ในส่วนของตรงนี้ครับชั้นนี่เอาจริงๆนะช่างชุดเก่าน่าจะวัดพลาดไปนะครับก็ค่อนข้างสูงกว่าปกตินะครับแต่อันนี้ลองดูก่อนครับว่าพอจะแก้ได้หรือว่าถอดมาแล้วมันมีความเสียหายมากกว่ากันนะครับ อันนี้กำลังชั่งใจอยู่นะครับพี่เจ้าของเขาก็บอกว่าไม่เป็นไรนะครับอันนี้ขอบคุณเขาไว้ด้วยนะครับแต่ว่าตรงนี้นะยังไม่เนียนนะครับเดี๋ยวต้องมาตะไบงานลบเก็บสีตรงนี้ให้เนียนกว่านี้หน่อยนะครับอันนี้เราได้จด reflect ไปแล้วนะครับเราจะทำการแก้ทีเดียวนะครับ แต่ก็ตอนแรกทุกคนอันนี้คือพีคมากนะครับหัวเตียง ช่างชุดเก่านะครับได้ถอดหัวเตียงของเราไปด้วยนะเมื่อก่อนหัวเตียงมันจะเป็นแบบนี้เป็นหมอนนะทุกคนเดี๋ยวถ้าหาภาพได้จะให้ขึ้นให้ดูนะครับ แต่บอกว่าจะเอามาติดให้นะครับตอนนี้คือยังไม่มานะครับซึ่งเราแก้ปัญหาด้วยการเอาออกแม่งไปเลยครับแล้วก็ทำใหม่นะครับติดคิ้วใหม่ใส่ไฟใหม่ ก็โอเคถือว่าแก้ หน้างานได้สุดโหดอลังการนะครับห้องนี้คือเป็นห้องที่หนักหนามากครับ แก้อันนี้แบบว่าแต่ว่ามันมีเรื่องของสีนะทุกคนนะสีนี่คือไม่ได้เลยนะครับเดี๋ยวอาจจะต้องมาแก้ กันหน่อยนะครับผมก็ส่วนตู้นี้ก็โอเคครับดีที่ชุดเก่ามันยังทำไว้ดีอยู่นะครับส่วนเรื่องแอร์ห้องนี้ก็แอร์ตัวเดิมครับแค่ล้างแอร์ปกติไม่ได้มีอะไรนะครับ นี่คือปัญหาหน้างานจริงที่ต้องเจอนะครับสำหรับคนที่อยากทำ รีโนเวทคอนโดหรือว่าบ้านนะครับก็เช็คดีๆแล้วกันครับซึ่งห้องนี้ผมบอกเลยว่าผมก็ เข้าเนื้อนะครับห้องนี้ไม่มีกำไรแม้แต่นิดเดียวเลยครับเพราะเป็นงานของลูกค้าด้วยไม่ใช่ห้องทำขายเองนะครับเราก็รับผิดชอบห้องของลูกค้าหมดทุกคนนะครับถึงลูกค้าจะบอกว่าให้เราแต่งเสร็จแล้วขายต่อเนี่ย ก็สุดท้ายก็คือเราก็ไม่ได้กำไรอะไรอยู่ดีแถม ก็เสียเงินไม่ได้น้อยครับจำนวนหนึ่งเลยนะครับ เพื่อทำให้เครดิตมันเรายังอยู่นะครับ ห้องนี้เราก็ออกค่าใช้จ่ายเองทั้งหมดเพราะว่าช่างชุดก่อนเนี่ยเบิกไปหมดแล้วนะครับ เต็มจำนวน ผมด้วยความเชื่อใจนะครับ ผมขนาดผมกันด้วยการให้เขาส่งรูปและรายงานมาแล้วนะครับเขาก็ทำเหมือนกับว่าแบบว่าส่งรูปมาเฉยๆนะครับ แต่ว่างานมันไม่เสร็จนะครับ ซึ่งอันนี้เป็นความผิดของกระผมเองนะครับ ซึ่งก็แก้ไขไปทีละจุดนะครับ นี่งานก็กำลังกลับมาดีขึ้นนะครับ คาดว่าเก็บ reflect อีกสัก 3-4 วันก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผม ส่วนห้องนอนก็กำลังทำอยู่ครับ ก็ฝากกดติดตามพี่หมีขายคอนโดไว้ด้วยนะครับ แบบเรียวๆเลยนะครับ นี่คิดสดอัดสดกันเลยนะครับ ทุกคน หวังว่าจะได้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ขอบคุณครับ